โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมท่านนะครับ อยู่ผม boysick นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันหลังเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับบุกไปเสมอกับซันเดอร์แลนด์2-2นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับก็ต้องบอกว่าเซ็งกันทั่วหน้าเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะได้แล้วนะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บ3แต้มกลับบ้านมาได้นะครับก็เสมอกันไปได้มาเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นนะครับจากการลงเล่นเกมล่าสุดไปนะครับทำให้ตอนนี้ตารางคะแนนของเราเนี่ย11 เกมมี 26 คะแนนนะแล้วก็เปิดโอกาสให้ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะไล่จี้เราเข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยวเข้าไปว่ากันว่าผลการแข่งขันของคู่บิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับแต่เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของเกมนี้ก่อนละกันนะครับวันนี้ทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์เนี่ยมาในระบบ 5-4-1 นะครับเล่นระบบหลัง 3 หลัง 5 เลยนะครับแล้วก็เกมรับเหนียวแน่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกบัลลาดมูคิเล่กีทุยด้ากานิชาก้าซาดิกี้นะครับโอ้โหวันนี้เล่นกันดีชิบหายเลยรวมถึงอิซิดอร์ด้วยเหมือนกันนะครึ่งแรกก็สามารถสร้างความปั่นป่วนให้เราได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็น 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะเพราะปัญหาผู้เล่นแนวรุกของเราเนี่ยเราเจอกันมาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นดาวิดลาย่านะครับเยลินทิมเบอร์แบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นคาราฟิออรี่นะคู่เซนเตอร์เป็นซาลิบากาเบียลเหมือนเดิม3มิดฟิลด์จะเป็นซูบิมันดี้เดคไลส์แล้วก็เอบิชิเอเซ่นะครับ3ตัวรุกจะเป็นซาก้าทอสซาแล้วก็มิเกลมริโนนะครับตัวสำรองที่เรามีเนี่ยก็หน้าเดิมเลยนะครับเฮอริแมนอานุสนะครับแม็กซ์ดาวแมนลุยส์เกลลี่อีธานวานารีคริสเตียนนอร์การ์ดอินคาบิเย่เบนไวท์มอสเคล่าแล้วก็เกป้าวันนี้กลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองได้รูปเกมครึ่งแรกนะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โหครึ่งแรกนี่เป็นเกมของผมมองว่าซันเดอร์แลนด์นะเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับวันนี้เครดิตที่ต้องให้เลยก็คือซันเดอร์แลนด์เนี่ยวินัยจัดมากนะครับเกม pressing ดาวบนนะครับก็ค่อนข้างโอเคพอ pressing ข้างบนไม่จนปุ๊บเนี่ยลงมาเล่นในแดนตัวเองรถบัส2ชั้นแบบแน่นสุดๆนะครับอาร์เซนอลเราเนี่ยในช่วงแบบ15นาทีแรก20นาทีแรกอะเจาะไม่เข้าเลยนะครับเราพยายามจะโหลดตัวบุกเข้าไปแต่ว่ารูปแบบการเข้าทำของเราอ่ะมันยังดูเนิบๆไปนิดนึงในมุมผมนะพวกบอลเสี่ยงบอลตามช่องหรือแม้แต่บอล cross เนี่ยมันไม่ได้มีมากนักอาร์เซนอลมันเป็นประมาณนี้อยู่แล้วในทุกๆเกมของฤดูกาลเนี่ยนะครับครึ่งแรกของเราเนี่ยสตาร์ทเกมมาเราจะไม่ได้รีบผลีผลามที่จะบุกโหมตัวบุกอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเล่นเน้นประคองเน้นชัวร์ไว้ก่อนซึ่งมันก็ทำให้แบบเราเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากในเกมนี้นะแล้วก็มันเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ physical สู้กันค่อนข้างเยอะจังหวะการเข้าปะทะชิงเก็บบอลจังหวะ2อะไรพวกเนี้ยเราทำไม่ค่อยได้มากนักนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของแบบสภาพร่างกายด้วยแหละนะครับเรามีเกมกลางสัปดาห์มาแล้วเป็นเกมเยือนเกมที่3ติดต่อกันแล้วนะครับมันก็ต้องมีอาการล้ากันบ้างนะครับจังหวะไม่ถึงบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับครึ่งแรกก็ยังหาทางเจาะทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ไม่ได้นะครับแล้วก็มาเสียประตูก่อนด้วยนะครับซึ่งมันมาจากจังหวะที่เอบิเชเอเซ่เนี่ยไปเสียบอลนะบริเวณหน้ากรอบเขตโทษแล้วก็เป็นจังหวะสวนของทางฝั่งซันเดอร์แลนด์แล้วก็ทางฝั่งของไออิซิดอร์เนี่ยนะครับเขาก็ครองบอลได้ชิงจังหวะได้แล้วก็กำลังจะพาบอลทำเกมรุกนะแล้วเป็นซูบิมันดี้เนี่ยเข้าไปตัดฟาวล์ซึ่งลูกนี้ก็ หลายเสียงก็แตกเหมือนกันว่าเฮ้ยจังหวะนี้มันเข้าโดนบอลนะนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็โดนใบเหลืองไปใช่ไหมแต่ผมจะมองว่ามันก็เข้าโดนทั้งบอลแล้วก็ทั้งคนด้วยแหละนะครับคือจริงๆมันก็เป็นเหลี่ยมที่แบบไอ้ทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาได้เปรียบนะคือเขาบังเหลี่ยมได้ก่อนแล้วเราเข้าไปแย่แบบนี้มันมีการสัมผัสตัวผู้เล่นนะครับอาจจะโดนบอลก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะฟาวล์แหละนะครับก็ไม่ได้ว่ากันนะครับส่วนตัวผมไม่ได้ติดใจอะไรกับกรรมการจังหวะนี้นะครับถึงแม้ว่าจังหวะอื่นมันอาจจะมีแบบหลอนๆบ้างก็ตามนะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็มันเป็นจังหวะที่เราเสียประตูนะเป็นบอลที่แบบโยนยาวจากผู้รักษาประตูเนี่ยเขาเปิดข้ามมาแล้วก็ วันเนี้ยอย่างที่บอกไปเลยก็คือเรื่องของ physical เนี่ยผมว่าเราดูหนืดดูช้ากว่าเขาจังหวะหนึ่งนะครับแล้วก็มันเป็นจังหวะที่เขาวางบอลยาวเข้ามาใช่ไหมนะเป้าหมายก็คือทางฝั่งของไอ้แดนบัลลาดเนี่ยแหละนะครับซึ่งแดนบัลลาดวันนี้แม่งเด่นมากเรื่องลูกกลางอากาศการเล่นเกมรับการเติมเกมนะแข็งแกร่งชิบหายตัวเนี้ยซึ่งจังหวะเนี้ยเขาเบียดกับเดคไลท์ในการโหม่งแต่ว่าอะจะโหม่งโดนไม่โดนอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบอลมันตกในกรอบเขตโทษ นะครับทุกครั้งที่แบบมันมีบอลยาวแล้วคุณปล่อยบอลตกในกรอบเขตโทษเนี่ยอันตรายมาเยือนตลอดนะมันเป็นสิ่งที่ลูกกลางอากาศของเราเราก็หลวมไปนิดนึงเพราะว่าปกติเราจะไม่ได้พลาดแบบนี้นะบอลตกปุ๊บกาเบรียล มากาเยสชิงจังหวะโหม่งไม่ได้อีกปล่อยเขา take ตัวขึ้นก่อนแล้วก็ทางฝั่งของแดนบัลลาดเนี่ยนะครับแข็งแกร่งนะครับมีความเร็วแล้วก็เอาชนะเดคไลส์ได้นะครับชิงจังหวะเข้าพื้นที่ได้พอเขาหม่งตั้งมาปุ๊บนะมีจังหวะแตะบอลได้ยิงปุ๊บก็เรียบร้อยเลยครับซันเดอร์แลนด์ขึ้นนำก่อน1-0นะครับเกมรับเหนียวแน่นแล้วก็ได้ประตูจากจังหวะฉวยโอกาสที่เขาต้องการนะครับแล้วทำได้ทำให้ขึ้นนำไปก่อนแล้วก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากเขาขึ้นนำปุ๊บเนี่ยเกมแม่งยากทันทีนะครับเพราะว่ามันเข้าทางเขาละนะครับทางเราก็พยายามที่จะแบบเจาะไปนะครับแต่ก็เจาะไม่ได้เข้าเท่าไหร่นะครับมันอาจจะมีจังหวะที่แบบเราเปิดบอลมาแล้วซาก้ามันหม่งตั้งเข้าไปให้ซาลีบาได้ยิงแต่ก็ข้ามคานไปอีกแต่ว่าก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเล่นงานซันเดอร์แลนด์ได้นะแล้วก็กดดันได้ไม่มากพอนะครับก็ครึ่งแรกก็อ่ะซันเดอร์แลนด์นำไปก่อนแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังมีให้แก้กันนะครับก็ครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมให้เครดิตซันเดอร์แลนด์มากๆนะเพราะว่าวันนี้คือเกมการเล่นของเขาเข้มข้นจริงนะครับแล้วก็สมควรได้รับผลการแข่งขันในครึ่งแรกไปอ่ะเพราะว่าวันนี้อย่างเตะมุมของเราอ่ะมันก็ไม่ได้มีโอกาสจะเล่นมากนักนะครับซึ่งครึ่งแรกเนี่ย เรามีโอกาสเตะมุมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะป้องกันกันได้ดีมากนะครับแล้วก็ไม่ได้เสียเตะมุมให้อาร์เซนอลเลยทำให้อาวุธของอาร์เซนอลเนี่ยมันก็ลดลงไปส่วนใหญ่ๆเลยแหละนะครับเพราะว่า ทั้งเกมอ่ะผมน่าจะได้เตะมุมเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองครึ่งแรกได้ไปครั้งหนึ่งครึ่งหลังได้ครั้งหนึ่งแค่นั้นเลยแล้วครึ่งหลังมันได้จังหวะแบบท้ายเกมด้วยอ่ะที่แบบจะจบเกมอยู่แล้วช่วงทดเจ็บอ่ะนะวันนี้คือซันเดอร์แลนด์แม่งแบบโอ้โหเล่นดีชิบหายเลยนะครับในขณะที่อาร์เซนอลก็อ่ะเสียเปรียบไปแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าครึ่งหลังเริ่มมาก็ต้องบอกว่า speed เกมเราดีขึ้นจังหวะการเล่นบอลจังหวะเดียวอะไรพวกนี้ดีขึ้นต่อให้ซันเดอร์แลนด์เหนียวแน่นแต่ว่าพอเราเคลื่อนที่กันได้แบบสัมพันธ์กันมากขึ้นปุ๊บอ่ะนะครับเราเริ่มเจาะเขาได้แล้วนะครับเริ่มมีบอลทะลุช่องนะครับจังหวะที่แบบซูบิมันดี้ได้บอลจากทอสซาแล้วเบิ้ลไวให้ทางฝั่งของซาก้าหลุดเข้าไปยิง ออกข้างเสาไปนะครับมันก็แบบสัญญาณที่ดีมันก็เริ่มมาบางทีมีจังหวะทิมเบอร์แลบขึ้นไปซูบิเมดี้แบบเอ้ยรับบอลจากซาก้าปุ๊บจ่ายจังหวะเดียวทิมเบอร์มีโอกาสได้ cross เนี่ยผมว่าทิศทางอ่ะมันเริ่มดูดีนะครับเริ่มมีความหวังว่าเราน่าจะเจาะเขาได้เราก็สร้างโอกาสยิงได้เรื่อยๆแล้วก็ต้องบอกว่าความพยายามของเราก็มาได้ผลจังหวะ pressing นะครับจังหวะ pressing ของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาผิดพลาดด้วยแหละนะครับก็คือมันเป็นจังหวะที่เขาจะบิวเกมอ่ะเขาไม่อยากจะสาดยาวอะไรแบบนี้อยากจะต่อบอลขึ้นไปครอบครองบอลแล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้อาร์เซนอลเนี่ยมาโถมเกมบุกได้ไวเกินไปนะครับแต่ว่ามันก็มีจังหวะพลาดจังหวะที่เดคลันไลท์เนี่ยตามเข้าไป pressing แล้วก็สามารถที่จะแย่งบอลมาได้ปุ๊บแต่จริงๆแล้วเนี่ยลูกเนี่ยผมจะมองว่ามันมีโอกาสที่เขาจะจ่ายบอลคืนผู้รักษาประตูได้นะครับแต่ว่านั่นแหละไปดื้อนะครับครองบอลนานแล้วก็เดคลันไลท์เนี่ยตามฉกบอลได้ฉกบอลได้ปุ๊บส่งต่อไปเอเซ่ป้ายไปที่มิเกลเมริโน่ต่อนะครับแล้วก็เมริโน่เนี่ยก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะจังหวะนี้เพราะว่าได้บอลปุ๊บไม่ได้รีบเล่นนะครับใจเย็นดึงจังหวะรอให้ซาก้าเนี่ยเข้าจุดทำแล้วก็ไหลไปให้ซาก้าปุ๊บซาก้าเองก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเพราะว่าจังหวะที่แบบโอ้โหแต่งบอลด้วยซ้ายแล้วเข้าขวาแล้วยิงไวปุ๊บเนี่ยคือแม่งหมดจดอะเป็นประตูที่แบบสวยมาจากการ pressing ของเราแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยตีเสมอไปได้นะแต่ว่าเราก็ไม่ได้พอใจกับแค่1แต้มแน่นอนนะครับเราก็แบบเดินหน้าบุกกันต่อเป็นช่วงที่แบบผมรู้สึกว่าโมเมนตัมของเราเริ่มมาแล้วนะเพราะเกมของซันเดอร์แลนด์เนี่ยต่อให้รับแน่นแต่มันเริ่มแบบเริ่มเจาะได้แล้วอะนะครับบอลทะลุช่องเข้าไปในกรอบเขตโทษเริ่มมาหลายครั้งแล้วก็ต้องบอกว่าทอซาวันนี้ครึ่งหลังโชว์ฟอร์มได้ดีมากครึ่งแรกอาจจะดูแบบยึกยักมากจังหวะแต่ว่าครึ่งหลังอะ ทอสซานะครับทำได้ดีมากจริงในการเป็นตัวปั้นทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็คาราฟิออรี่เนี่ยก็ต้องบอกขยันวิ่งเปิดพื้นที่เปิดทางให้เพื่อนได้ตลอดแล้วก็เป็นจังหวะที่ทอสซาเนี่ยก็จ่ายยัดเข้าไปทิมเบอร์ก็แบบเฮ้ยไปหมุน2จังหวะแล้วก็พลาดโอกาสในการยิงไปอีกแต่ว่าอะเราก็มาแบบต่อเนื่องนะมีจังหวะทอสซาจ่ายลอดดากให้ทางฝั่งของซูบิมันดี้เข้าไปได้กึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับบอลผ่านหน้าประตูไปอีกก็สัญญาณมันเริ่มมาดีละนะครับจนแล้วจนรอดอาร์เซนอลก็มาได้ประตูนำจนได้จากทอสซาเจ้าเดิมครับแล้วก็ลูกเนี้ยผมว่าทอสซา คือแม่งเด็ดจริงนะครับตอนที่ยิงเข้าไปอ่ะแบบตอนดูในไลฟ์ขนผมแม่งลุกเลยนะเว้ยเพราะแม่งยิงสวยจริงนะครับแล้วก็ทอซาลูกนี้ทำดีมากนะผู้เล่นซันเดอร์แลนด์เนี่ยลงไปรับกันหมดแล้วก็พอทอซาแบบยืนประจันหน้าแบบเนี้ยเขาไม่กล้าเข้าบอลนะครับเขาเล่นแบบเน้นเหนียวแน่นไม่ได้แบบผลีผลามอะไรแบบนั้นนะครับพยายามไม่ให้แบบโซนเกมรับเนี่ยมันแตกโซนแล้วก็เป็นคาราฟิออรี่ครับที่วิ่งอ้อมเข้าไปแล้วก็ทอซาก็ต้องบอกดึงจังหวะได้ดีนะคือรอจังหวะที่คาราฟิออรี่เนี่ยเขาวิ่งสอดขึ้นไปด้านหลังก่อน overlap เติมขึ้นไปก่อนแล้วก็มันทำให้กองหลังเนี่ยเขาเสียสมาธิปุ๊บเนี่ยจังหวะที่เขาแบบยกไม้ยกมือเฮ้ยมึงไปกันตัวนู้นตัวนี้นะครับทอซาสบโอกาสโยกเข้าขวาโยกขวาปุ๊บซัดด้วยขวานะครับแล้วก็บอลก็พุ่งเสียบคานเข้าไปนะแบบหมดจดสวยงามนะลูกยิงโมเมนตัมเลยลูกยิงแบบเปลี่ยนเกมพลิกเกมแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำไป2-1นะครับตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะสบายแล้ว นะเพราะว่าเอ้ยจังหวะเกมมันมาเราสามารถคุมเกมได้แล้วอ่ะกดดันเขาได้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่า ซันเดอร์แลนด์เองนะครับเล่นในบ้านเขาอ่ะเกมในบ้านเขาแข็งแกร่งแล้วก็เขาก็ยังไม่ตายไงเขามีจังหวะยิงต่อเนื่องซึ่งมันก็มาจากจังหวะที่เขาทุ่มไกลมานะครับบอลตกมีคนมงโดนใครก็ไม่รู้แล้วก็เป็นทางฝั่งของไอ้ไบอันบ๊อบบี้นะครับมีโอกาสได้ยิงหลายๆครั้งนะครับบอลตกลาย่าแบบรับพลาดแล้วก็จังหวะ2เซฟไว้ได้นะซึ่งลาย่าในวันนี้ผมรู้สึกว่าจังหวะการออกมารับบอลของเขาไม่ค่อยดีนะครับจริงๆลูกเนี้ยมันก็เป็นจังหวะที่แบบเขาแบบเอ้ย บอลมันตกมาใช่ไหมแล้วก็แบบปัดไปแล้วก็ไปเข้าทางแต่ว่ายังดีที่ว่าจังหวะ2อ่ะสามารถช่วยเซฟไว้ได้นะครับแล้วก็อ่ะซันเดอร์แลนด์เกมมันก็เริ่มมานะครับเข้าช่วงนาที10นาทีสุดท้ายเนี่ยเขาก็พยายามบุกเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมจะรู้สึกว่าวันเนี้ย พอช่วงท้ายปุ๊บเนี่ยเข้านาที 70-80 ไปเนี่ยผมว่าพลังงานในการไล่บอลของเราอ่ะแนวบนอ่ะมันดู drop ไปนะผมรู้สึกว่าเราเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้ cross บอลทำเกมแล้วก็เติมตัวรุกเข้ามาบ่อยไปนิดนึงนะความเข้มข้นในการไล่บอลแนวบนน่ะซึ่งมันเคยเป็นจุดเด่นของอาร์เซนอลน่ะ มันถดถอยลงไปนะครับแล้วเราก็เปิดโอกาสให้เขาอีกนะครับจากจังหวะที่ผู้เล่นของซันเดอร์แลนด์เนี่ยเปิด cross โค้งๆข้ามมานะครับแล้วก็มีตัววิ่งไปในระหว่างลายกองหลังเนี่ยนะระหว่างซาลิบากับทางฝั่งของทิมเบอร์ปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเขาก็จับบอลแรกนะครับจับบอลแรกยาวไปแล้วก็เป็นไบอันบ๊อบบี้เนี่ยมีโอกาสได้ยิงแต่ว่าลาย่าก็ยังออกมาเซฟไว้ได้ไวอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วพอนาที83ปุ๊บเนี่ยอาร์เตต้าก็มองว่าเฮ้ย รูปเกมมันไม่ค่อยดีแล้วว่าอาจจะต้องเสริมตัวรับเพิ่มแล้วก็ส่งทางฝั่งคริสเตียนมอสเคล่าลงมาแล้วก็เปลี่ยนทางฝั่งของเอเซ่ออกไปซึ่ง จุดเนี้ย ผมคิดว่าแฟนๆหลายคนน่าจะบ่นกันว่าเฮ้ยสุดท้ายมึงไปซื้อเกมรับเล่นรับรอโดนสุดท้ายมันก็โดนจนได้นะแต่ผมจะมองว่าการที่เราเล่นเกมรับเพื่อที่จะปิดเกมอ่ะในช่วงที่เราแบบหมดพลังในการไล่บอลแนวบนอ่ะ มันไม่ได้ผิดนะเว้ยแต่ว่าเราเลือกจะรับเรารับไม่สุด นะเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับในขณะที่มิเกลเมโนเลนโดทอสซาบูโยซาก้าหรือแม้แต่เดคลันไลซ์เนี่ยมันหมดแรงไปหมดแล้วนะถ้าเราอยากจะปิดเกมเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ย ตัวสำรองเรามันก็มีอ่ะนะครับต่อให้คุณจะไม่กล้าใช้ตัวที่มันประสบการณ์น้อยอย่างลุยส์สเกลลี่คอลิแมนอันนูสหรือว่าแม็กซ์ดาวแมนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่ามันมีคริสเตียนนอร์การ์ดอยู่ไง นะครับมันมีคริสเตียนนอร์การ์ดอยู่ถ้าคุณจะเน้นแพ็คตั้งรับในกรอบเขตโทษนะครับมั่นใจว่าเกมรับเอาอยู่เนี่ยอย่างน้อยๆคริสเตียนนอร์การ์ดมันก็ต้องมานะครับตรงเนี้ยผมจะติดนิดเดียวเลยก็คือถ้ามึงเลิกจะรับแล้วอ่ะให้มันสุดไปเลยอ่ะมันอาจจะสามารถทำให้เราเก็บผลการแข่งขันได้นะเพราะว่าแดนบนของเราเนี่ยเราไม่กล้าเปลี่ยนอ่ะผมเข้าใจในมุมที่ว่าเราซื้อประสบการณ์ ไม่ว่ากันแต่ว่าเฮ้ยเรามีผู้เล่นตัวรับอยู่อ่ะทำไมไม่ส่งลงมาวะมันน่าเสียดายไงนะครับเพราะว่าในช่วงหลังอ่ะเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทางฝั่งซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาคุมเกมไว้ได้แล้วในช่วงทดเวลานาที85เป็นต้นไปปุ๊บเนี่ยเขาแบบเขายังไม่ตายเขายังมีใจสู้อยู่แล้วก็ไอ้ทางฝั่งของแดนบัลลาดเนี่ยมันก็เติมขึ้นมาในกรอบเขตโทษ นะขนาดเดคลันไลท์อ่ะยังเอาไม่อยู่เลยแล้วคุณคิดว่าซูบิมันดี้มันจะเอาอยู่ได้ยังไงวะ ถูกไหม นะครับขนาดเดคลันไลท์มันยังเอาไม่อยู่เพราะไอ้ตัวนี้แม่งแกร่งและแม่งสูงและลูกกลางอากาศดีด้วยแล้วคุณให้ซูบิเมนดี้ไปประกบตัวที่มีรูปร่างสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศดีแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับซึ่งซันเดอร์แลนด์ก็มาได้ประตูตีเสมอจนได้นะครับจากจังหวะที่แบบอ่ะเขาเคาะบอลขึงไปมาแล้วก็พลังงานในการไล่บอลของเราอ่ะจะเป็นซาก้าจะเป็นเมริโนจะเป็นทอสซาหรือเดคลันไลท์เนี่ยมันหมดแล้วครับ นะครับความเข้มข้นในการไล่บอลของเรามันน้อยลงมันก็เลยทำให้เราเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยเปิดบอลตั้งกี่ครั้งถูกไหมจังหวะนี้อีกบอล2เขาเก็บได้ปุ๊บนะมีจังหวะเขาโยนเข้ามาคือเป้าหมายของเขาคือแดนบัลลาดอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มีจังหวะชิงโอกาสหม่งได้นะครับชิงจังหวะหม่งได้ซึ่งตรงนี้มีผู้เล่นอาร์เซนอลอยู่ถึง2คนแต่ว่าเราก็หม่งแพ้เขานะครับแล้วก็หม่งชงมาปุ๊บก็เป็นทางฝั่งของไอ้ไบอันบ๊อบบี้นะครับชิงจังหวะยิงเข้าไปได้อีกนะครับมันจะเป็นจังหวะยกเท้าสูงอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ผมมองว่าลูกเนี้ย ความเข้มข้นของเราในการชิงจังหวะเราแพ้เขาว่ะนะครับลาย่าเองเนี่ยออกมาตัดบอลนะครับก็คิดว่าจะรับไหวนะครับแต่ก็พลาดไปอีกจังหวะออกมาก็จริงๆก็ชกออกไปก็น่าจะดีกว่าแต่คิดว่าตัวเองน่าจะรับได้แล้วก็อาจจะแบบล้มลงนอนดึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามปกติแต่ก็ ผมก็ไม่ได้อยากจะแบบตำหนิผู้เล่นในทีมอะไรขนาดนั้นเพราะว่าจังหวะนี้มันก็ทุ่มเทกันเต็มที่แล้วนะครับผมจะให้เครดิตทางฝั่งของไอ้ไบอันบ๊อบบี้มากกว่าที่สามารถชิงจังหวะยิงเข้าไปได้นะครับแล้วก็เป็นซันเดอร์แลนด์เนี่ยนะครับตามตีเสมออาร์เซนอลได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วช่วงท้ายเกมนะฮะมันก็มีโอกาสที่เราจะเป็นผู้ชนะเหมือนกันนะเพราะเราพยายามแบบเราไม่ได้พอใจแค่1คะแนนนะ เราพยายามบุกนะฮะมีจังหวะ cross จากซาก้านะให้คาราฟิลี่ได้หม่งนะครับก็ติดเซฟอีกนะบอลจังหวะ2ไอ้เหี้ยแดนบัลลาดแม่งก็มาช่วยเซฟจังหวะยิงจากเมริโนอีกนะครับแล้วเกมนี้ก็ต้องบอกว่า Man of the Match นะครับก็น่าจะเป็นแดนบัลลาดเนี่ยแหละเพราะว่าจังหวะเซฟ ประตูช่วงท้ายนะครับจังหวะหม่งทำประตูขึ้นนำจังหวะแอสซิสต์ วันนี้น่าจะเป็น Man of the Match แบบไม่มีข้อครหานะก็ทำให้ซันเดอร์แลนด์เนี่ยสามารถตีเสมออาร์เซนอลไปได้นะก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่แม่ง น่าเสียดายอ่ะนะครับครึ่งแรก เจาะไม่เข้าครึ่งหลังอุตส่าห์มีโอกาสขึ้นนำได้แล้วจังหวะเกมแม่งกำลังมาโมเมนตัมกำลังมาแต่ว่าสุดท้ายเราก็มาแผ่วนะครับก็ต้องบอกว่าตัวที่มันเจ็บไปเนี่ยมันเริ่มส่งผลเหมือนกันนะครับหวังว่าหลังเบรกทีมชาตินะไอ้พวกตัวที่มันเจ็บจะกลับมาช่วยทีมได้มากขึ้นนะวันนี้คือผมว่าครึ่งหลังอ่ะเราทำได้ดีมากๆนะในเรื่องของการแบบเร่ง speed จังหวะการเล่นนะบอลทะลุช่องการเข้าทำหลากหลายผมว่าเราทำได้ดีแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ดีพอที่จะทำให้เราได้3แต้มในวันนี้นะผมไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะตำหนิผู้เล่นคนไหนเป็นพิเศษเพราะว่าคือเกมมันก็มีแบบมันมี drop กันได้นะครับในส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าไอ้เนี้ย มันจะหวังให้เราชนะทุกเกมจนจบฤดูกาลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับมันน่าเสียดายตรงที่ว่าเฮ้ยมันมา drop ในเกมที่แบบสุดท้ายแล้วอะถ้าเราเก็บ3คะแนนได้มันโยนความกดดันให้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ได้แต่พอเราไม่สามารถเอาชนะในเกมแบบนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเกมที่มันแบบ ชิงความได้เปรียบกันเนี่ยนะครับมันก็ เสียวๆเล็กๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าผลการแข่งขันของแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับสถานการณ์โดยรวมก็มันก็ยังไม่ได้แย่มากนักเพราะว่าซันเดอร์แลนด์เองก็เล่นได้ดีจริงๆของเรามันจะติดนิดติดหน่อยอะนะครับอย่างที่ผมบอกไปอะคือถ้าเราซื้อเกมรับแล้วอะเรามีผู้เล่นตัวรับแบบคริสเตียนนอร์การ์ดน่าจะส่งลงไปว่ะนะครับอย่างน้อยๆถ้าจะเลือกรับให้มันสุดไปเลยนะครับอันนี้มันก็ดูแบบครึ่งๆกลางไปนิดนึงนะครับก็อ่ะโดนไปนะครับส่วนแฟนบอลจะมีความเห็นยังไงก็ผมไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วนะแต่ก็อยากจะไม่ให้มันแบบมันหยาบคายจนเกินไปแล้วกันวันนี้ก็ต้องบอกว่าหมดแรงข้าวต้มครับเดคเคิลไลท์มิเกลเมริโน่ทอสซาซาก้าอะไรพวกนี้แม่งก็หมดแรงนะครับสำรองมีก็ไม่ได้เปลี่ยนลงมาเล่นนะครับมิเกลอาร์เตต้า ก็จะเป็นบทเรียนของเขาอีกครั้งหนึ่งอะนะครับว่าเฮ้ยคุณจะต้องเล่นยังไงอะให้มันเก็บผลการแข่งขันให้ได้นะวันนี้ก็น่าจะมีเสียงวิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเอาแบบมุมมองส่วนตัวผมนะผมไม่ได้อยากจะตำหนิทีมอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นเพราะเราสู้กันได้ดีแล้วจริงๆจะขาดนิดเดียวอ่ะแบบนิดนึงว่ะมันครึ่งๆกลางนิดนึงจังหวะเล่นเกมรับนะเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันก็จริงๆจุดเด่นของเราเนี่ยมันไม่ใช่การไปอุดในกรอบนะเว้ยแต่มันคือการไล่บอลเล่นเกมรับกันทั้งทีมไม่ได้เปิดช่องเปิดทางให้เขาได้เข้าทำขนาดนั้นนะแล้วพอซันเดอร์แลนด์เขาแบบโอ้โหความฟิตเขามาอย่างเงี้ยนะครับพลังงานดีกว่าเรานะครับเล่นในบ้านเสียงเชียร์กระหึ่มอย่างเงี้ยใจเขามานะครับสุดท้ายเขาก็สามารถที่จะ แบ่งแต้มกับเราไปได้นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับอย่างน้อยๆมีแต้มก็ยังโอเคนะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ครับถึงแม้ว่าแมนซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลเขาจะชนะก็ตามเนี่ยนะครับสุดท้ายคะแนนของเราเนี่ยมันก็ยังห่างอยู่นะต่อให้แมนซิตี้ชนะมี22คะแนนเนี่ยเราก็ยังมีคะแนนห่างถึง4คะแนนนะครับ4คะแนนนี้ก็คือ2เกมที่เราจะพลาดได้แต่ว่าก็ไม่ควรพลาดนั่นแหละนะครับเพราะว่าหลังเบรกทีมชาติเนี่ยมันจะเป็นช่วงโปรแกรมอันตรายแล้วนะครับก็คือเกมเจอสเปอร์บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เชลซีนะครับซึ่งผมจะมองว่าผมอยากให้อาร์เตต้าโฟกัสในพรีเมียร์ลีกไปเลยนะเกมเจอบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวที่มันเจ็บนะมันยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นเนี่ย rotation ก็ได้นะครับในเกมเจอบาเยิร์นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าผมว่าหลายคนก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าอาร์เตต้าแม่งไม่น่า rotation แน่ๆนะครับน่าจะแบบจัดเต็มเหมือนกันในการเจอบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงเพราะมันเป็นเกมในบ้านด้วยแหละเราก็อยากจะชนะบาเยิร์นมิวนิกเพื่อปิดปลดล็อกเหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวผมจะมองว่าพรีเมียร์ลีกสำคัญกว่านะครับในรอบ league phase เนี่ยปล่อยได้ก็ปล่อยไปเลยแต่ก็ดูสถานการณ์หน้างานอีกทีนึงว่าถึงตอนนั้นนะขุมกำลังผู้เล่นของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงวันนี้ก็เสียดายจริงอะแหละเซ็งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะด่าทีมอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับก็คอมเมนต์คุยกันได้แล้วกันแต่ก็ไม่อยากให้มันหยาบคายจนเกินไปนะครับสามารถวิจารณ์ได้นะครับผมไม่ได้ติดไม่ได้แบบว่าปกป้องอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะครับมุมมองแต่ละคนก็ไม่ได้เหมือนกันกับเกมเนี้ยนะครับก็ลอง คอมเมนต์กันดูแล้วกันว่าคิดว่าเอ้ยครึ่งหลังเราน่าจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าหรือน่าจะแบบเอ้ยทำไมไม่แบบไม่บุกต่ออะไรแบบเนี้ยนะก็คอมเมนต์คุยกันได้แล้วกันนะวันนี้ก็ดึกแล้วตอนที่ผมอัดนี้ผมก็ยังไม่ได้ฟังบทสัมภาษณ์อาร์เตต้าเหมือนกันนะแต่อาร์เตต้าก็น่าจะแบบบทสัมภาษณ์น่าจะแบบ พลังบวกให้ทีมอยู่แล้วแหละนะครับเราก็เต็มที่แล้วจริงๆนะฮะแต่ว่าก็1แต้มก็ยังดีกว่า0แต้มนะฮะประมาณนี้แล้วกันจริงๆเราถ้าเกิดว่ามันเป็น1แต้มในแบบที่แบบเราสามารถไล่ตีเสมอเขาได้เนี่ยกำลังใจอะโมเมนตัมอ่ะมันจะมามากกว่านี้ไงแต่เนี้ยพอเราแบบขึ้นนำปุ๊บแล้วเราแบบเสียคะแนนไปอ่ะ2คะแนนอ่ะมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยความมั่นใจมันก็อาจจะตกไปหน่อยเพราะวันนี้เป็นวันที่แบบเสีย clean sheet ด้วยแล้วเสียถึง2ประตูนะพลังงานในการเล่นเกมรับการชิงบอลจังหวะ2ชิงจังหวะโหม่งก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะงั้นนะครับระยะยาวเนี่ยก็หวังว่าพวกตัวเจ็บเนี่ยจะทยอยกลับมาช่วยทีมได้นะครับแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วครับหลังเบรกทีมชาตินะครับที่เราจะต้องพยายามไม่เสียผู้เล่นตัวหลักไปอ่ะนะครับต้องใช้จริงๆนะไอ้พวกแบบมาดูเอเก้นะพวกแบบวิกตอร์โยโคเลสอะไรพวกเนี้ยนะครับก็แบบคิดถึงเลยนะครับในเกมแบบนี้ไม่มีตัวเปลี่ยนจริงว่ะนะครับมีตัวเปลี่ยนอาร์เตต้าแม่งก็ไม่กล้าใช้อีกนะครับก็รับสภาพกันไปนะประมาณนี้แต่ก็ยังไม่ได้แย่มากครับทิศทางในการลุ้นแชมป์ยังดีอยู่สำหรับอาร์เซนอลนะแต่ก็ต้องระวังไว้นะเพราะว่าช่วงโปรแกรมหนัก นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะในการเจอสเปอร์เนี่ยนะครับเกมนี้คุณหลุดเสมอไปในเกมเจอสเปอร์คุณก็ต้องกลับมาให้ได้ไวๆนะครับต้องโชว์ character ของทีมที่แบบจะเป็นแชมป์ให้ได้เห็นนะครับประมาณนี้แล้วกันนะมันไม่ควรสะดุด2เกมติดไม่งั้นมันเป็นการเปิดโอกาสให้แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับก็บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลก็เดี๋ยวผมมาไลฟ์เหมือนเดิมนะตอน 5 ทุ่มครึ่งยังไงก็เจอกันแล้วกันนะวันนี้ผมก็แบบโอ้เหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยผลการแข่งขันวันนี้แม่งหลากหลายอารมณ์เหลือเกินนะครับก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับสำหรับวันคืนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันสวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น FC eFootball หรือ FC Mobile ราคาถูกขอแนะนำ Over Top Up มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานมากกว่า 5 ปีเติมผ่านเว็บได้ง่ายๆด้วยตัวเองหรือจะทักแชทก็ตอบไวเหมือนกันลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม